เมื่อเปิดโปรแกรม ProMax ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เข้าไปที่คลังสินค้าครับ แล้วก็ Stock Adjustment ครับ ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ฟังก์ชันนี้จะใช้ในกรณีที่ต้องการปรับปรุงสต็อกให้ตรงกับปัจจุบันเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้ในกรณีที่ปรับปรุงเหมือนเป็นการซื้อเข้านะครับ เพราะว่าฟังก์ชันการซื้อเข้าแนะนำว่าให้ไปใช้ในหน้าเอกสารรับนะครับในกรณีนี้คือต้องการปรับปรุงเท่านั้น เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้ทำการเลือกรายการสินค้าที่เราต้องการปรับปรุงขึ้นมาได้เลยนะครับ ผมยกตัวอย่างเป็นน้ำดื่มนะครับ สิบ รายการ ในช่องจำนวนคงเหลือตรงนี้นะครับ คือคงเหลือณปัจจุบันนะครับ ในระบบเหลือเท่านี้ ส่วนช่องปรับปรุงคลังสินค้านะครับ ช่องนี้หมายถึงจำนวนจริงที่เราไปนับมาแล้ว แล้วได้ตามนั้นนะครับ ให้เรากรอกตามจริงได้เลยนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ รายการแรกนี้ผมนับได้ หนึ่งพันสิบ ชิ้น ช่องด้านหลังนะครับ จะเป็นค่า diff ก็คือค่าส่วนต่าง แจ้งว่าต้องบวกเพิ่มอีก สิบห้า นะครับ ถ้าไม่มีสัญลักษณ์ลบหมายถึงบวก ถ้าลบก็คือมันจะลดลงนะครับ อย่างเช่นรายการที่สองน้ำทิพย์เนี่ยผมเหลืออยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ ระบบก็จะแจ้งว่าจะลบไป ห้าสิบ แบบนี้นะครับ เมื่อเราใส่สต็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ช่องดิฟก็จะแจ้งนะครับว่า จะมีเพิ่มรายการไหนบ้าง มีลดรายการไหนบ้างนะครับ สังเกตนิดนึงนะครับ ด้านล่างจะมีหมายเหตุ ก็คือปุ่มคำนวณทุนสามารถใช้ได้กับทุนระบบ เอ วี จี หรือว่าเป็น Average เท่านั้นนะครับ ปุ่มคำนวณทุนก็คือปุ่มนี้นะครับ คำนวณทุน ในกรณีที่มีการปรับปรุงเพิ่มนะครับ ระบบจะทำการสร้างเอกสารรับเข้ามาให้นะครับ โดยใช้ประเภทเอกสารใบปรับปรุงเพิ่มนะครับ แล้วก็ถ้ามีการลดสินค้านะครับ ก็คือมีการตัดสินค้าลงเนี่ย จะเปิดเอกสารในหน้าฝั่งเอกสารจ่าย โดยใช้ประเภทเอกสารใบปรับปรุงลดสินค้านะครับ ในกรณีที่ปรับปรุงเพิ่มนะครับ แน่นอนว่าจะมีผลกระทบเรื่องของต้นทุนด้วย แต่ถ้าหากเราใช้เป็นต้นทุน average นะครับ เราสามารถกดปุ่มคำนวณทุนได้เลยนะครับ แต่ในกรณีนี้ผมใช้เป็นต้นทุนแบบ FIFO หรือว่า first in first out อยู่นะครับ ถ้าในกรณีที่ลูกค้าใช้เป็นแบบ first in first out ให้กดปุ่มตกลงไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากลูกค้าใช้เป็นแบบ average นะครับ กดคำนวณทุนนะครับ ช่องราคาตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นราคาต้นทุนให้เองนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมกดตกลงได้เลยนะครับ เพราะว่าของผมเป็นแบบ first in first out นะครับ ระบบแจ้งนะครับว่าปรับปรุงสินค้าคงเหลือนะครับ ระบบก็จะแจ้งครับว่าระบบทำการปรับปรุงสินค้าสำเร็จแล้วนะครับ กดโอเค นะครับ เดี๋ยวเราดูตัวเลขตรงนี้ไว้ให้ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบสต็อกอีกทีหนึ่งนะครับ มาที่หน้าเอกสารลับนะครับ สาเหตุที่มาหน้าเอกสารลับนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าใช้ต้นทุนแบบ first in first out นะครับ ให้ทำการค้นหาบิลปรับปรุงเพิ่มเมื่อสักครู่ขึ้นมาเลยนะครับ ใบปรับปรุงเพิ่มสินค้านะครับ กด enter ของผมมีบิลเดียวนะครับ คือเมื่อสักครู่เลย นะครับ คือบิลนี้ ให้ทำการกดปุ่ม Ctrl สาม นะครับ ย้ำนะครับ กดปุ่ม Ctrl แล้วก็เลขสามที่คีย์บอร์ดนะครับ Ctrl แล้วเลขสาม สังเกตนะครับ ช่องราคาเปลี่ยนเลยนะครับ ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นราคาต้นทุนให้นะครับ แล้วเราค่อยกดปุ่ม ตกลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นนะครับ ถ้าเราไม่แก้แบบนี้นะครับ ระบบต้นทุนเรานะครับ จะไปจำราคาขายมาเป็นราคาทุนนะครับ อ่าหรือถ้าหากลูกค้าท่านไหนนะครับ กด Ctrl สาม แล้วไม่ขึ้นหรือไม่โชว์ข้อมูลนะครับคือสินค้านั้นไม่เคยรับเข้ามาก่อนเลยนะครับ ก็คือเป็นสินค้าติดลบมา หรือเป็นสินค้าที่ไม่เคยมีประวัติรับเข้านะครับ ก็จะไม่มีต้นทุนนะครับเดี๋ยวเราลองเช็ค Stock ดูนะครับ น้ำดื่มนะครับ มาตรวจเช็คคงเหลือนะครับ จำนวน Stock ก็จะตรงตามที่เราได้ใส่ค่าเข้าไปแล้วนะครับ อันไหนที่มีการปรับปรุงเพิ่มก็เพิ่มขึ้นมาให้แล้ว อันไหนมีการปรับปรุงลดก็ลดให้แล้วแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูหน้านี้ไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาที่หน้านี้นะครับ จะตรงกับที่เราปรับปรุงไว้เลยนะครับ เมื่อสักครู่เราดูที่เอกสารลับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่เอกสารจ่ายนะครับ ก็จะมีเอกสารอีกตัวหนึ่งขึ้นมาเหมือนกันก็คือใบปรับปรุงลดสินค้านะครับ ใบปรับปรุงลดสินค้า ตัวนี้นะครับ ใบปรับปรุงลดสินค้า ตัวนี้จะมีหน้าที่ตัด Stock และตัดทุนเท่านั้นนะครับ จะไม่เกี่ยวกับรายได้หรือยอดขายนะครับ